สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่เป็นหยังดอกเว้านัวหัวม่วนคือเก่าแหละมื้อนี้มื้อนี้ยายเนยมาเอ่อพุ่นดังไฟ ดังไฟปิ้งหมูพี่น้องพุ่นพุ่นเห็นว่าปิ้งหมูพุ่นเออเอ่ออากาศก็อุ่นขึ้นบ่หนาวแห้งพี่น้องก็เลยมาดังไฟ อุ่นๆผิงจังซี่นะดังไฟอุ่นๆผิงพี่น้องอยู่ต่างประเทศจังซี่ล่ะ <laughs> มาดังไฟอันนี้อยู่นี่เอ่อที่ห้องเจ้าของนะพี่น้องเด้อเอ่อมาดังไฟอ่ะเอาเอาหมูมาปิ้งน้ำ อืมวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะเออชีวิตบ้านๆเนาะ ชีวิตติดดิน <laughs> เนยเบเนดิกชีวิตติดดินเด้อพี่น้องเด้อเออแล้วก็มันไม่ยังทักทายพี่น้องเนาะอืม เอาธรรมชาติมาให้เบิง ยายเนยก็ทำช่อง YouTube จะว่ายายเนยยังบ่มีแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น <laughs> ยายเนยก็เอาอันเอออาหารมาปิ้งเนาะเอาข้าวเหนียวมากีน้ำแต่ว่าบ่ยังบ่ทันกีข้าวกีเนาะเดี๋ยวปิ้งหมูสุกแล้วพุ่นละจะจะอันกีข้าวกีเนาะพุ่นเห็นบ่เห็นปิ้งหมูบ่ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยยายเนยบางนั่นปิ้งหมูนั่นปิ้งหมูเห็นบ่ นั่นละอยู่บ่นั่นละ ไฟก็อุ่นๆพี่น้องอุ่นๆดีเนาะเออแล้วก็ <laughs> บ่มีสาระหยังนะเพื่อนๆเนาะเออพี่น้องเอ่อชาว YouTube เนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขสุขุสุขคนเด้อเด้อบ่มีหยังดอกชีวิตต่างแดนพี่น้องเอ้ยยายเนยมาอยู่เอ่อ อ่าอเมริกานี่ก็ บ่ได้มีชีวิตที่สวยหรูเด้อพี่น้องเด้อ ยายเนยมีบ้านอยู่ ในป่าอันนี้คือหลังบ้านเขาหลังบ้านยายเนยเนาะ ก็เอ่อสบายไปอีกส่วนหนึ่งบ่ได้อยู่ในเมืองบ่ได้อยู่ในความแออัดนะพี่น้อง คืออยู่ในเอ่อพื้นที่ของเจ้าของสินะ เวลาอากาศอุ่นขึ้นจังซี่ก็ <coughs> จะมาดังไฟผิงแบบนี้แหละพี่น้องมาดังไฟผิงแล้วก็เอาหมูเอาไก่เอาหยังมาปิ้งกินจังซี่นะถือว่าปิกนิกไปในตัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะปิกนิกไปในตัวจังซี่นะก็คือ ใส่ชีวิตให้ให้มีความสุขในแต่ละมื้อจังซี่นะใส่ชีวิตให้มีความสุขแต่ละมื้อแต่ละวันอย่าไปคิดหยังหลายนะพี่น้องเนาะ อ่าโลกมนุษย์ซุมื้อนี่ก็โอ้ย เอ่อวุ่นวายนะพี่น้องเนาะ วุ่นวายแต่ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ ความพอใจของชีวิตเด้ ความพอใจของชีวิตแต่ละคนนี่ <coughs> บางคนเป็นแบบบ่ได้ว่าไผเด้อเอ่อชีวิตของคนเฮาถ้ามีความพอใจในเอ่อ ความเป็นอยู่ก็จะมีความสุขเนาะคือเอ่ออย่าโลภมากหลายจังซี่นะ มีมีแนวใดก็ขอให้มีอยู่เอ่อมีอยู่มีกินก็ใช้ชีวิตไปวันๆใช้ชีวิตไปมื้อๆให้มีความสุขกับสิ่งที่มีจังซี่นะถ้ามีแนวหนึ่งแล้วก็เฮาพอใจจังซี่นะถ้ายังบ่พอใจก็ขวนขวขนขวายมากๆก็ทำให้เป็นทุกข์เนาะพี่น้องเนาะทำให้เป็นทุกข์แล้วก็ ลำบาก <coughs> ลำบากมากเกินไปเฮามีแค่ใดก็อยู่แค่นั้นแหละพี่น้องยายเนยมาอยู่ทางพี่ยายเนยก็บ่ได้เป็นเอ่อ ชีวิตบ้านๆชีวิตติดดินเด้อเออเนี่ยมาดังไฟผิงแบบบ้านนอกเข้าสิล่ะพี่น้อง เอ่อชีวิตเดิมๆพ่อแม่เคยพาอยู่พากินพาหยังก็ยังอยู่คือเก่าล่ะพี่น้องเออใส่ชีวิตเดิมๆคือเก่าเนาะ มาอยู่ทางพี่ก็ เอ้ย <laughs> อากาศหนาวตัวพี่น้องเอ่ออากาศเพิ่งจะอุ่นขึ้นมือสองมือนี่แหละนี่แหละอากาศเพิ่งจะอุ่นขึ้นเนาะแต่ว่าอากาศแค่อุ่นขึ้นนี่โอ้มียุงเลยเด้พี่น้องเออยายได้ต้องท่าไอ้แนวกันยุงนี่ท่าน้ำหูน้ำน้ำมูเนี่ย จะมาลักกัดน้ำหูน้ำยางเฮาน่ะยุงอ่ะนะเว้ย ยุงน่ะอันธนาฮ้อนกับยุงกับมาเร็วคือกันประมาณนั้นเนาะแต่ว่ายุงกับบ่หลายคือบ้านเฮาดอกพี่น้องเว้าสู่ฟังเนาะจะเป็นแบบเอ่อ บางปีนี่บ่มียุงเลยเด้คืออากาศบ่ฮ้อนน่ะนะอากาศบ่ฮ้อน อากาศจะเย็น เดือนเมษานี่ตอนเช้ายังศูนย์องศาเด้ เดือนเมษาตอนเช้าศูนย์องศาสวยๆมากอะสิบยี่สิบไปจังซี่นะแต่ว่าจะบ่ถึงสามสิบองศาได้เดือนเมษาจะถึงสามสิบองศาอยู่เดือนเอ่อ พฤษภาปลายปลายพฤษภาจะถึงสามสิบองศานั่นแหละถึงจะฮ้อน พฤษภามิถุนามิถุนานี่คือฮ้อนแห้งเออฮ้อนแห้งบางเทื่อก็ฮอดสามสิบห้าคือกันเดือนมิถุนาเนาะแต่ว่าเออตอนนี้โอ้ยนั่นยุงกัดพี่น้องเฮ้ยเนาะก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> เออคลิปนี้มีสาระนะพี่น้องเนาะก็ขออนุญาตทักทายพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้ออย่าเด้อกับบ่มีเอ่อช่องของตัวเองยังบ่มีแนวทางที่โดดเด่นเนาะเพียงแต่ว่าโพสต์ไปเรื่อยๆพอบ่ให้ช่องเฮาเอ่อไอ้เงียบสนิทจังซี่นะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจเด้ออย่าเด้อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือกันจ้าสวัสดีจ้า